ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันในคลิปรายวิชาเทคโนโลยีนะครับ วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ หน่วยการเรียนรู้นะครับที่เราจะเรียนก็คือ นะครับ เราขึ้นมาหน่วยใหม่นะครับ ในวันนี้ในคลิปนี้นะครับ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ การรวบรวมข้อมูลและซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ หัวข้อที่เราจะเรียนในคลิปนี้นะครับ ก็คือหัวข้อการรวบรวมข้อมูลนะครับตัวชี้วัดนะครับป สี่ทับสี่ รวบรวมประเมินนำเสนอข้อมูลและสารสนเทศนะครับ โดยใช้ซอฟต์แวร์ที่หลากหลาย เพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ อธิบายวิธีการรวบรวมข้อมูลนะครับ สอง วิเคราะห์และจำแนกข้อมูล สาม เห็นความสำคัญของการ รวบรวมข้อมูลที่มีต่อการเรียนและชีวิตประจำวันกันนะครับ เอาละครับ การรวบรวมข้อมูลนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับ มนุษย์มีการรวบรวมข้อมูลและนำเสนอ ข้อมูลมาอย่าง ยาวนานนะครับ ในสมัยโบราณนะครับ ยังไม่มีเทคโนโลยีหรือเครื่องมือที่ดีพอนะครับ มนุษย์ก็รวบรวมข้อมูลโดย วิธีการจำนะครับ แล้วก็บันทึกเอาไว้นะครับ โดยการแกะสลักบ้างนะครับ เขียนบนพื้นดินบ้างเขียนบนก้อนหินบ้างนะครับ นะครับ เราจะเห็นตาม ผนังถ้ำใช่ไหมครับ ถ้าเคย ใครเคยไปเที่ยว ตามสถานที่ที่เป็นถ้ำโบราณโบราณนะครับ อาจจะเห็น เห็นเขาแกะสลักนะครับ ก็เขียนบนก้อนหินอะไรแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเคยผ่านตามานะครับและต่อมานะครับ เมื่อมีการประดิษฐ์กระดานขึ้นมานะครับ มีการประดิษฐ์กระดานขึ้นมาใช้นะครับทำให้การจดบันทึกรวบรวมข้อมูลนะครับ ง่ายขึ้นนะครับ มีสมุดสำหรับจดนะครับ มีหนังสือสำหรับอ่านนะครับ และปัจจุบันนะครับ มาถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ ข้อมูลหลายๆชนิดนะครับ <coughs> เราสามารถบันทึกด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ เช่นในโทรศัพท์ แท็บเล็ตโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ พี ซี ตั้งโต๊ะ ใช่ไหมครับ ก็เราสามารถบันทึกเวลาเช่นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ใช่ไหมครับ สามารถบันทึก กิจกรรมในการออกกำลังกายได้ ใช่ไหมครับ บันทึกข้อมูล จี พี เอส อะไรแบบนี้ นะครับ การเปรียบเทียบนะครับ การรวบรวมข้อมูล ข้อมูลในสมัยโบราณกับ <coughs> ในปัจจุบันนะครับ ดูที่ภาพนะครับ ภาพแรกก็จะเป็นภาพ ขีดเขียนผนังถ้ำใช่ไหมครับ ต่อไปก็คือเขียนบันทึกลงใน อุปกรณ์โทรศัพท์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ต่อมานะครับปัจจุบัน
โอ้ คุณให้ขอสายยางวัดวัดไฟหน่อย
ครับ ปัจจุบันนะครับมีข้อมูลจำนวนมากนะครับจากแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับ หากเราสนใจข้อมูลเรื่องใดนะครับเราควรที่จะ กำหนดหัวข้อขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็รวบทำการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลนั้นๆนะครับเช่น เอ่อเราสนใจที่จะ เกี่ยวกับ การเลี้ยงไก่ใช่ไหมครับเราก็จะมีการไปสอบถามอย่างผู้เลี้ยงไก่นะครับ เอ่อเราก็ศึกษาตามหนังสือที่เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ หรือไม่ก็เราอาจจะเข้าไปค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ในแต่ละวันนะครับก็จะมีข้อมูลเกิดขึ้นมากมายนะครับข่าวแต่ละข่าวก็เยอะแยะมากเลยแต่ละวันนะครับซึ่ง มีทั้งข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบมาแล้วนะครับและไม่ผ่านการตรวจสอบมานะครับดังนั้นนะครับเราในฐานะที่ไปเอาข้อมูลมาเรา ควรจะให้มีข้อมูลที่มันสอดคล้องกับเรื่องที่เรากำหนดเอาไว้และข้อมูลนั้น น่าจะเป็นข้อมูลที่ น่าเชื่อถือนะครับ มีความประเมินความน่าเชื่อถือ กับข้อมูลนั้นๆด้วยนะครับ <coughs> เอาละครับในการรวบรวมข้อมูลนะครับเราควร ประมวลผลข้อมูลเสียก่อนนะครับ เพื่อ ให้นำข้อมูล มาใช้นะครับหรือว่าค้นหาได้ง่ายขึ้นนะครับการประมวลผลข้อมูลนี้อาจจะทำโดย วิธีการเปรียบเทียบนะครับจัดลำดับนะครับจัดกลุ่มหากเรามีข้อมูลอยู่หลายประเภทนะครับเราอาจจะนำข้อมูลประเภทเดียวกัน อยู่กลุ่มเดียวกันนะครับหากเรามีข้อมูลในลักษณะตัวเลข เราอาจใช้ตัวเลขเรียงลำดับของข้อมูลนั้นๆนะครับเพื่อให้ พิจารณาข้อมูลต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับมาดูตัวอย่างกันนะครับมาดูตัวอย่างกัน เอ่อเรื่องที่น่าสนใจคือสิ่งมีชีวิตนะครับ ชื่อสิ่งมีชีวิตที่เราสนใจก็ได้แก่อะไรบ้างนะครับสุนัขต้นมะลิ ต้นมะพร้าว ต้นกุหลาบนะครับแมวกระต่ายในการรวบรวมข้อมูลนะครับเราอาจจะจัดกลุ่มนะครับระหว่างพืช กับสัตว์นะครับทำให้เราหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับดูภาพตัวอย่างนะครับ ก็กลุ่มของพืชก็จะมีต้นมะลิต้นกุหลาบต้นมะพร้าวใช่ไหมครับ กลุ่มของสัตว์ก็จะมีพวกสุนัขแมว กระต่ายเป็นต้นนะครับนี่คือตัวอย่าง ในการจัดกลุ่มนะครับ มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับทีนี้เรื่องต่อเรื่องที่ที่สนใจก็คือ ของใช้ประจำตัวนะครับชื่อของใช้ของเราเช่นมีอะไรบ้างสมุดดินสอ ไม้บรรทัดช้อนแปรงสีฟัน หนังสือเรียน กางเกงเสื้อจานยางลบรองเท้านะครับในการรวบรวมข้อมูลเราอาจจะจัดกลุ่ม เหมือนเดิมนะครับเป็นอุปกรณ์การเรียนมั่งก็ได้ เครื่องแต่งกายนะครับแล้วก็ของใช้นะครับ อุปกรณ์การเรียนเราก็แยกเป็นหมวดหมู่นะครับก็มีหนังสือใช่ไหมครับยางลบสมุดดินสอไม้บรรทัด เครื่องแต่งกายก็จะมีเสื้อกางเกงรองเท้าของใช้ก็จะมีจาน ช้อนและก็แปรงสีฟัน นะครับอันนี้ก็คือการจัดกลุ่มนะครับจัดกลุ่ม ต่อไปนะครับ การรวบรวมนะครับ การรวบรวมข้อมูลที่มีข้อมูลหลาย รายการนะครับ และแต่ละรายการมีรายละเอียดของข้อมูลย่อยการนำเสนอข้อมูลแบบตารางนะครับจะทำให้ นำข้อมูลมาใช้งาน ได้ง่ายขึ้นนะครับตัวอย่างนะครับราคาอุปกรณ์การเรียนนะครับก็จะมี รายการชื่ออุปกรณ์แล้วก็ราคานะครับรายการที่หนึ่งก็คือสมุด สมุดมี สิบห้าบาทนะครับ สองหนังสือเรียนสิบห้าบาทนะครับสี่สิบแปดบาทนะครับสามดินสอสิบสองบาท สี่ไม้บรรทัดห้าบาท ห้านะครับยางลบเจ็ดบาทอันนี้คือแยกประเภทนะครับชื่อ แล้วก็ราคา นะครับเป็นการ นะครับ จำแนก มาดูตัวต่อไปนะครับทีนี้ เรามาดูงานนะครับมาดูงาน <coughs> ท้ายคลิปของเรานะครับเรามาดูงานท้ายคลิปของเราที่ครูจะมอบหมายให้พวกเราทำนะครับ ครูจะมอบหมายพวกเราทำก็คือ กิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ รวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบนะครับวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็คือมีความรู้ความเข้าใจ ในการรวบรวมข้อมูลได้นะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในกิจกรรมนี้ก็คือสมุด สำหรับจดบันทึกหรือแบบฝึกหัดหนึ่งเล่มนะครับเตรียมสมุดก็แล้วกันนะครับหนึ่งเล่ม แล้วก็ ดินสอหรือว่าปากกาหนึ่งด้ามนะครับเรามาดูวิธีปฏิบัติกัน นะครับ นักเรียนเลือกทำกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมดังนี้นะครับนักเรียนเลือกแค่หนึ่งกิจกรรมนะครับ เลือกแค่หนึ่งกิจกรรมดังนี้นะครับหนึ่งนักเรียนมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ บันทึกค่าใช้จ่ายแต่ละวัน เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ในรูปแบบ ตารางนะครับ อันนี้ยังไงนะครับนักเรียนตีตารางขึ้นมานะครับว่า นักเรียนใช้จ่าย เจ็ดวันเนี้ยที่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้ยมีอะไรบ้างวันจันทร์นะครับ
คือ จำแรกไว้ครับ
หนึ่ง นักเรียนมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ บันทึกค่าใช้จ่ายแต่ละวันเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ในรูปแบบตารางนะครับนักเรียนตีตารางมาเลยหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ อาทิตย์นะครับ วันจันทร์มีรายการอะไรบ้างนะครับ เขียนมานะครับใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับทั้งเจ็ดวันนะครับ ส่วนข้อสองนะครับนักเรียนเขียนรูปแบบการจัด เก็บข้อมูลคะแนนแต่ละวิชาของตนเอง ในภาคเรียนที่หนึ่ง เพื่อให้ค้นหาได้ง่าย นะครับ หรือนักเรียนจะเลือกวิธี จะเลือกกิจกรรมนี้นะครับ ข้อสาม นักเรียนเขียนรูปแบบการเก็บข้อมูลของเพื่อนแต่ละคนเช่นชื่อเล่น วันคล้ายวันเกิดสิ่งที่ชื่นชอบเพื่อให้ค้นหาง่าย นะครับ นักเรียนจะเลือกแบบนี้เอาเพื่อนแต่ละคนมานะครับเก็บข้อมูล วันเดือนปีเกิดของเพื่อนสิ่งที่เพื่อนชอบนะครับ หรือข้อสี่นะครับ หากนักเรียนต้องการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้ที่ปลูก ที่บ้านนักเรียนจะมีวิธีรวบรวมและบันทึกอย่างไร นะครับ นักเรียนจะมีวิธีการรวบรวมข้อมูลอย่างไรนะครับ มาดูนะครับ นักเรียนเลือกกิจกรรมใดเพราะเหตุใดจึงเลือกทำกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับมาดูตัวอย่างกันครู ในตัวอย่างนะครับจะเลือก กิจกรรมที่ สาม นะครับจะเลือกกิจกรรมที่สามนะครับเพราะอยาก มาดู มาดูเหตุผลนะครับ มาดูเหตุผล นักเรียนเลือกกิจกรรมใดนะครับเพราะเหตุใดจึงเลือกกิจกรรมนี้นะครับ ตอบเลือกกิจกรรมที่สามเพราะอยากรู้จักเพื่อนให้มากขึ้น นะครับ ก็โจะ ในกิจกรรมที่สามนะครับก็จะมีรูปแบบตัวอย่างนะครับมีชื่อเล่นของเพื่อนนะครับวันคล้ายวันเกิดนะครับสีที่ชอบอาหารที่ชอบ เท่านี้เองนะครับในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับเพื่อนนี้ก็มีจำนวนสี่คนนะครับ จำนวนสี่คน นะครับ ชอบสีอะไรนะครับชอบ กินอะไรนะครับ นักเรียนล่ะครับ ทำชอบกิจกรรมอะไร นะครับเมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูเหมือนเดิมนะครับครูกสิทธิ์เหมือนเดิมนะครับ ก็ ให้นักเรียน ทำด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับนักเรียนครับ